สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะเรื่องสายเลือดวิปริตเล่มที่หกเล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยตอนที่ สี่สิบสอง เซจิกำลังร้องไห้และก็เดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในขณะที่ภาพของฟุคิอิชิและก็คำถามที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกจะทิ้งเธอก็ยังคงผุดขึ้นมาในหัวของเขาอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดถึงฟุคิอิชิอยู่จู่ๆเสียงเบรกรถจักรยานก็ดังขึ้นและเมื่อเขาเพ่งมองไปก็เห็นว่าตอนนี้แม่เนี่ยทิ้งจักรยานเพื่อจะวิ่งมาหาเขาแม่วิ่งมาหาเขาด้วยน้ำตาที่อาบไปทั่วและก็โผล่เข้ากอดเขาแน่นพร้อมกับจูบไปที่แก้มของเขาแล้วก็พูดขอโทษที่เคยทำเรื่องที่โหดร้ายมากมายซึ่งการที่แม่ได้พร่ำขอโทษต่างๆนานาและก็โอบกอดเขาว่าอย่างนั้นมันทำให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกผิดและก็เสียใจที่เคยตะโกนไล่เธอเนี่ยไปไกลๆจากเขาเขาก็เลยพูดขอโทษที่เคยทำผิดกับแม่ไว้เช่นกันเมื่อทั้งแม่และก็เซจิต่างขอโทษกันแล้วแม่ก็เลยชวนให้เขาเนี่ยกลับบ้านพร้อมกับบอกว่าจะพูดเรื่องทุกอย่างของแม่ให้เขาฟังและก็ขอให้เซจิต้องเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังทั้งหมดด้วยเช่นกันตอนที่ สี่สิบสาม ไม่นานแม่และก็เซจิก็เดินกลับมาถึงบ้านซึ่งเมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องรับแขกก็ถึงกับต้องตกใจที่ได้เห็นสภาพห้องที่รกและก็สกปรกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนภายในห้องมีทั้งจานชามเศษอาหารเสื้อผ้าที่ใส่แล้วและก็ถังขยะที่ล้มคว่ำกระจัดกระจายไปทั่วมันนำบ่งบอกว่าแม่แทบจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากจะใช้เวลาทั้งหมดเพื่อจะออกตามหาเขาเพียงเท่านั้นและไม่นานพ่อที่ได้ยินเสียงก็เปิดปิดประตูบ้านและก็เดินมาดูที่ห้องรับแขกซึ่งเมื่อเขาเห็นเซจิก็รู้สึกโล่งอกก็เลยถามด้วยความเป็นห่วงว่าเขาไปอยู่ไหนมาแต่เซโกะน่ะก็ห้ามเขาไว้ไม่ให้ถามต่อพร้อมกับบอกให้เขานะรีบไปอาบน้ำอุ่นที่เธอเตรียมไว้ให้ในห้องน้ำเซจิเนี่ยค่อยๆถอดเสื้อผ้าลงในถังซักโดยเริ่มจากการถอดเสื้อก่อนแล้วก็ตามด้วยกางเกงซึ่งเมื่อเขานำกางเกงในเนี่ยขึ้นมาดูก็เห็นคราบบางอย่างติดอยู่ทำให้เขารู้สึกอายก่อนจะปาไปในถังซักผ้าจากนั้นก็ลงไปแช่น้ำอุ่นที่แม่น่ะเตรียมไว้ให้ผ่านมาสักพักแม่น่ะก็เลยตามเขาให้ไปกินข้าวเย็นซึ่งมื้อนี้แม่น่ะทำให้เขาเป็นพิเศษมากกว่าทุกครั้งเซจิน่ะต้องนั่งกินข้าวท่ามกลางห้องที่อย่างรกและก็สกปรกอยู่เช่นเดิมเพราะแม่น่ะใส่ใจที่จะรีบทำอาหารให้เขามากกว่าในการเก็บกวาดห้องตอนนี้และเมื่อเขากินข้าวไปสักพักแม่ก็บอกให้เขารู้ว่าพ่อน่ะได้ออกไปเที่ยวบ้านคุณป้าแล้วในตอนนี้ก็เลยสะดวกที่แม่และก็เซจิจะได้เริ่มพูดคุยกันในทุกเรื่องโดยที่แม่น่ะจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตอนที่ สี่สิบสี่ แม่บอกกับเซจิว่าเธอจะขอพูดถึงเรื่องที่ชิเงรุตกลงมาจากหน้าผาซึ่งนั่นก็ทำให้เขาถึงกับหยุดกินข้าวแม่เนี่ยก็เริ่มต้นในการบอกว่าเพราะเหตุการณ์นี้เลยทำให้แม่และก็เซจินั้นเริ่มเปลี่ยนไปเธอไม่ต้องการที่จะหนีโดยที่ไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเซจิได้ยินแบบนั้นก็เลยวางตะเกียบและก็ตั้งใจฟังสิ่งที่แม่จะพูดแม่น่ะเริ่มกางแขนออกทั้งสองข้างซึ่งเป็นท่าเดียวกับที่ชิเงรุได้ทำในวันเกิดเหตุจากนั้นก็พูดต่อว่าเธอน่ะได้เตือนเขาไปแล้วว่าหยุดทำแบบนั้นเพราะมันอันตรายเกินไปแต่ชิเงรุกลับตอบมาว่านี่นะน่ะขี้เวอร์จริงๆนะจะบ้าหรือเปล่าและไม่นานชิเงรุก็เกิดเสียการทรงตัวเธอก็เลยตะโกนเรียกชื่อเขาก่อนจะได้วิ่งเข้าไปหาแต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว เมื่อเรามาถึงตรงนี้แม่เนี่ยก็เริ่มร้องไห้ออกมาไม่หยุดเธอพร่ำพรรณนาว่าเสียใจที่วิ่งเข้าไปไม่ทันทั้งที่อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นแต่มือของเธอกลับเอื้อมไปไม่ถึงเลยทำให้ชิเงรุน่ะตกหน้าผาไปเมื่อเซจิได้ฟังสิ่งที่แม่กำลังพูดเขาก็รู้สึกผิดหวังและก็เริ่มหมดความอดทนก็เลยลุกขึ้นจากโต๊ะด้วยท่าทีที่ไม่พอใจและก่อนที่เขาจะพูดบางสิ่งแม่เนี่ยก็ขัดเขาขึ้นมาว่านี่เซจินะกำลังคิดว่าแม่เป็นคนผลักชิเงรุลงไปใช่ไหมแม่น่ะจำได้นะว่าเซจิเคยพูดโทษแม่ไว้แบบนั้นเซจิน่ะถึงกับยืนอึ้งเพราะดูเหมือนว่าแม่จะไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองน่ะทำลงไปเลยแม้แต่น้อยและเธอก็ยังคงยืนยันว่าชิเงรุตกหน้าผาเองจริงๆแต่เป็นเพราะว่าเซจิรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ไหวและก็รู้สึกทรมานกับมันก็เลยอยากให้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะเป็นความผิดของเธอเธอก็เลยพูดบอกย้ำกับเซจิอีกครั้งว่าที่แท้จริงแล้วเรื่องนี้น่ะมันไม่ใช่ความผิดของเธอและก็เขาเลยเพราะความจริงก็คือความจริงนั่นก็คือชิเงรุร่วงตกหน้าผาไปเองตอนที่ สี่สิบห้า เซจิที่ยืนมองแม่พูดโกหกอยู่ตรงหน้าอย่างไม่รู้สึกผิดก็ร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิดหวังเขาบีบแขนของแม่แน่นก่อนจะพูดอะไรบางอย่างซึ่งภาพที่แม่ได้ผลักชิเงรุตกหน้าผาไปแล้วหลังจากนั้นก็หันมายิ้มให้กับเขาก็ได้ผุดขึ้นมาแต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแม่ก็รีบพูดขัดขึ้นมาอีกครั้งโดยหาว่าเซจิน่ะคิดว่าเธอเป็นคนโกหกซึ่งเธอก็ยืนยันว่าไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนแม่น่ะพูดพร้อมกับบีบแขนของเซจิเอาไว้แน่นเหมือนกับต้องการให้เขาเชื่ออย่างนั้นให้ได้และไม่นานเธอเนี่ยก็เริ่มพูดดังเป็นการสะกดจิตว่าเป็นเพราะว่าเซจิรู้สึกผิดและก็โทษตัวเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยทำให้ความจำในหัวนั้นเริ่มผิดเพี้ยนไปหมดทั้งก็ยังส่งผลให้เขาเริ่มพูดไม่ได้ก็เลยโทษตัวเองว่ามันคือความผิดของแม่หาว่าเธอน่ะแปลกไปทั้งๆที่ความจริงแล้วเป็นตัวเขานั่นแหละที่เปลี่ยนไปและก็ยังไปเกาะติดกับเด็กชั้นต่ำอย่างฟูคิชิอีกแต่ว่าเธอน่ะก็เข้าใจในสิ่งที่เขากำลังเป็นเลยอยากให้เขาน่ะเข้าใจตัวของเธอด้วยแม่บอกย้ำให้เซจิลองนึกใหม่ให้ดีๆว่าจริงๆแล้วในวันนั้นน่ะบนหน้าผาเป็นชิเงรุเองต่างหากที่ได้หงายหลังตกหน้าผาไปก่อนที่เธอจะวิ่งไปถึงซึ่งเมื่อคำพูดเหมือนกับการสะกดจิตของแม่น่ะจบลงเซจิเนี่ยก็เริ่มมีสีหน้าและก็ท่าทางที่เปลี่ยนไป ตอนที่ สี่สิบหก ภาพความจำใหม่ของเซจินั้นได้เริ่มขึ้นภาพที่แม่เป็นคนผลักชิเงรุให้ตกลงหน้าผาไปได้เริ่มจางหายเปลี่ยนเป็นภาพการตกหน้าผาของชิเงรุที่แม่นั้นได้วิ่งเข้าไปช่วยไม่ทันผุดขึ้นมาแทนเป็นอันสำเร็จในการสะกดจิตของแม่หลังจากที่แม่ได้เห็นท่าทีของเขาอ่อนลงเธอก็รีบดึงตัวเขาเนี่ยเข้ามากอดไว้แน่นพร้อมกับบอกให้เลิกกังวลกับทุกสิ่งที่ผ่านมาโดยเธอจะไม่ว่าอะไรเขาในเรื่องนี้อีกและนั่นก็ทำให้เขาถึงกับร้องไห้ด้วยความรู้สึกผิดที่เคยโทษแม่ในเรื่องนั้นมาตลอดและเมื่อเรื่องนี้จบลงก็ถึงตาของเซจิน่ะต้องเล่าบ้างแม่เนี่ยก็เริ่มถามเขาว่าตั้งแต่เมื่อวานน่ะเขาไปอยู่ที่ไหนมาให้บอกเธอมาทั้งหมดโดยที่เธอเนี่ยจะไม่โกรธเขาเลยเมื่อเซจิได้ฟังคำถามเขาก็ต้องหลบตาและก็เริ่มใจเต้นรัวทันทีที่แม่น่ะถามว่าเขาได้ไปอยู่กับฟุคิอิชิมาใช่ไหมและเมื่อเขานั้นไม่ตอบแม่ก็เลยผลักออกเพื่อเดินไปยังหลังบ้านก่อนที่เธอจะเดินออกมากับกางเกงในของเซจิใจของเขาก็เริ่มเต้นรัวเมื่อเห็นแม่เอากางเกงในที่มีคราบติดอยู่ออกมาให้ดูพร้อมกับจี้ถามเขาว่ามันคืออะไรเขาเริ่มเหงื่อแตกเมื่อถูกแม่กดดันให้ตอบคำถามนั่นแต่สุดท้ายเขาก็ยอมบอกว่าเขาไปอยู่กับฟูคิชิมาจริงๆและก็บอกให้แม่รู้ว่าได้นอนเตียงเดียวกับเธอ ซึ่งพอเขาและก็เธอเนี่ยได้จูบกันมันก็มีอะไรบางอย่างไม่รู้ออกมาเซจิเล่าไปร้องไห้ไปด้วยความรู้สึกผิดเพราะกลัวว่าแม่จะโกรธเขาและและสิ่งที่เขาคิดก็เป็นจริงแม่เนี่ยโกรธถึงขนาดพูดต่อว่าเขาว่าเขานั้นแสนสกปรกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนที่ สี่สิบเจ็ด จิตใจของเซจิย่ำแย่เมื่อถูกแม่ต่อว่าพร้อมด้วยหลักฐานที่อยู่ในมือเขาก้มหน้าด้วยความรู้สึกละอายกับสิ่งที่ได้ทำลงไปและก็รู้สึกผิดมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่แม่เนี่ยก็ยังคงเค้นถามเขาว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนเริ่มก่อนเป็นเขาหรือว่าฟุคิอิชิเซจิที่ตอนนี้รู้สึกผิดและก็ละอายใจมากขึ้นไม่รู้กี่เท่าก็ตอบว่าไม่รู้แต่เขาเนี่ยคิดว่าเธอเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแม่เนี่ยก็เลยจี้ถามอีกครั้งว่าทั้งคู่แค่จูบกันเท่านั้นใช่ไหมไม่มีอะไรกันเลยแน่เหรอแล้วคราบนี้เนี่ยมันออกมาเมื่อไหร่ออกมาได้ยังไงและออกมาแบบไหนเซจิเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้ด้วยความรู้สึกกดดันมากมันทำให้เขานั้นถึงกับกลายเป็นคนที่พูดติดอ่างอีกครั้งด้วยความรู้สึกกลัวเมื่อได้เห็นสีหน้าที่ไม่พอใจของแม่ซึ่งเมื่อเซจิพูดขอโทษออกมาแบบตะกุกตะกักนั่นก็ยิ่งทำให้แม่น่ะบีบเค้นเขามากขึ้นอีกแม่ก็เลยจี้ให้เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เธอฟังเซจิบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่นานแม่เนี่ยก็มาและตัวเขาก็ไปแอบอยู่ที่ระเบียงพอแม่กลับไปพ่อของฟุคิอิชิก็มาเจอฟุคิอิชิก็เลยปาวิทยุใส่พ่อและก็ดึงมือเขาให้วิ่งหนีเขากับเธอน่ะไปหลบอยู่ในอุโมงค์จากนั้นเขาก็ถอดเสื้อคลุมให้เธอเพราะเห็นว่าเธอน่ะหนาวแต่เธอกลับเข้ามานั่งกอดเขาให้เขาน่ะอุ่นจากนั้นก็เผลอจูบกันก่อนที่จะเอามือเนี่ยไปจับหน้าอกแล้วก็นอนลงซึ่งเมื่อเรามาถึงตรงนี้แม่เนี่ยก็ปากางเกงในใส่หัวของเขาและก็บอกว่าเขาเนี่ยโกหกพร้อมกับไล่ให้เขานั้นรีบๆหายไปซะอย่ากลับมาให้เธอเห็นหน้าอีกเธอพูดพร้อมกับดึงกระชากแขนของเขาให้ลุกขึ้นเซจิทั้งถูกลากและก็ถูกดึงจนมาถึงที่หน้าประตูบ้านก่อนที่จะโดนผลักให้กระเด็นออกไปและก็ปิดประตูบ้านพร้อมกับล็อกกลอนใส่ตอนที่ สี่สิบแปด เซจิที่ตอนนี้คุกเข่าร้องไห้อยู่หน้าบ้านก็ได้เอ่ยลั่นว่าที่เขากลับมาเพราะว่าเขาเน่ะเลือกแม่เพราะเวลาที่อยู่กับฟุคิอิชิเขามักจะมองเห็นแต่หน้าแม่และก็แววตาของเธอวนเวียนในหัวเสมอเขาก็เลยตัดสินใจทิ้งเธอเพื่อจะกลับมาหาแม่อีกครั้งเซจิทั้งพูดอ้อนวอนแล้วก็ขอโทษแม่ที่ทำตัวไม่ดีเขาสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกจะทำตัวเป็นเด็กดีขอเพียงแค่แม่อย่าทิ้งเขาไปทั้งก็ยังขอโทษที่ผ่านมาน่ะไม่เคยเข้าใจว่าทำไมแม่น่ะถึงเกลียดทุกคนไม่ว่าจะเป็นตายายคุณป้ากับชิเงรุและตัวของพ่อด้วยแต่ตอนนี้เขาน่ะเข้าใจทุกอย่างแล้วเขาจะเกลียดทุกคนอย่างที่แม่เกลียดด้วยรวมถึงฟุคิอิชิขอแค่เพียงแม่น่ะยกโทษให้เขาก็พอซึ่งเมื่อจบคำพูดนั้นเสียงของแม่ก็ดังขึ้นเหมือนกับต้องการสะกดจิตอีกครั้งจะเกลียดอย่างนั้นเหรอไม่ใช่ว่าต้องเกลียดมาตั้งแต่แรกแล้วเหรอพอเซจิได้ฟังแบบนั้นก็ตอบรับทันทีว่าจริงๆแล้วเขาเน่ะเกลียดคนพวกนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแม่ก็เลยถามเขาว่าจะทำยังไงกับฟุคิอิชิหลังจากนี้เซจิน่ะก็รับปากว่าเขาจะไม่เข้าใกล้เธออีกต่อไปเพราะว่าเขานั้นเกลียดเธอมากและนั่นก็ทำให้แม่น่ะยอมปลดล็อกกลอนประตูและก็แง้มประตูออกมาเพื่อทำสัญญาด้วยการเกี่ยวก้อยกับเขาเซจิน่ะก็เลยยื่นนิ้วก้อยไปและก็เกี่ยวก้อยทำสัญญากับแม่โดยที่แม่น่ะได้พูดในขณะที่เกี่ยวก้อยไว้ว่าถ้าหากใครพูดโกหกและก็ผิดสัญญา คนคนนั้นน่ะจะต้องกลืนเข็มพันเล่มเพื่อเป็นการลงโทษเซจิก็รับคำสัญญานั่นพร้อมกับดึงมือของแม่เข้ามาก่อนจะใช้ปากน่ะจูบลงไปที่ปลายนิ้วที่เปื้อนเลือดเสมือนกับว่านี่น่ะเป็นสัญญาเลือดระหว่างเขากับแม่ที่ได้ทำข้อตกลงกันแล้วแม่น่ะก็เปิดประตูบ้านให้เขาน่ะยอมเข้าไปซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับทางที่ชิเงรุที่ดูเหมือนกับว่าเขาจะเริ่มกลับมามีสติอีกครั้งตอนที่ สี่สิบเก้า เมื่อประตูบ้านถูกเปิดออกเซจิก็รู้สึกดีใจมากที่แม่ให้อภัยกับเขาแต่เมื่อเธอเหนือเรื่องให้เขาเข้าไปหาเขาน่ะกลับไม่กล้าจะกอดแม่เหมือนเดิมแม่ก็เลยดึงตัวเขามากอดไว้ก่อนจะส่งยิ้มให้ซึ่งนั่นก็ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายและก็กลับมายิ้มเหมือนเดิมได้อีกครั้งและเมื่อเธอได้เห็นว่าเซจิน่ะยิ้มก็เลยใช้นิ้วจิ้มเบาๆลงไปที่แก้มเขาเพื่อเป็นการหยอกล้อให้เขาน่ะหยุดร้องไห้แต่ก็ยังไม่ทันที่น้ำตาของเขาจะหยุดไหลพ่อก็ได้วิ่งมาอยู่ตรงที่หน้าประตูบ้านแล้วก็บอกให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้ชิเงรุน่ะได้สติกลับคืนมาแล้วชิเงรุเริ่มมองตาและก็สามารถตอบสนองกับสิ่งต่างๆได้มากขึ้นทำให้ป้าและก็ทุกๆคนต่างก็ดีใจมากก็เลยรีบโทรมาแจ้งข่าวให้พ่อได้รู้ซึ่งเมื่อพ่อน่ะพูดจบเซจิก็เหลือบตามองไปที่แม่ทันทีแม่ก็เลยฉีกยิ้มกลับมาให้เขาก่อนที่เซจิน่ะจะยิ้มตามแม่ออกมาด้วยพอได้เห็นแบบนั้นน่ะก็รู้สึกโล่งใจเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องทุกคนน่ะก็เริ่มแปลกไปกันหมดเขาก็เลยบอกให้ทุกคนน่ะไม่ต้องกังวลและก็กลับมาสบายใจกันได้พร้อมกับบอกให้ทุกคนน่ะไปเยี่ยมชิเงรุพรุ่งนี้ด้วยกันซึ่งครั้งนี้แม่ก็ยิ้มและก็ตอบรับคำชวนของพ่ออย่างอารมณ์ดีทำให้ทั้งเซจิและก็พ่อต่างรู้สึกดีใจมากพ่อน่ะก็เลยกอดทุกๆคนไว้ด้วยความรู้สึกที่กลับมาสบายใจอีกครั้งตอนที่ห้าสิบเช้าวันรุ่งขึ้นเซจิยังคงนอนหลับไม่ตื่นจนแม่เนี่ยเข้ามาปลุกในเวลาแปดโมงเพื่อจะให้เขารีบกินอาหารเช้าแล้วก็ไปเยี่ยมชิเงรุด้วยกันซึ่งเมื่อทุกคนจัดการธุระเสร็จแล้วก็เริ่มออกเดินทางทันทีและก็ในระหว่างการเดินทางพ่อน่ะก็ได้บอกให้แม่ทำใจให้สบายเพราะว่าทุกคนไม่มีใครคาใจหรือว่ารู้สึกไม่ดีกับเธอเลยฉันก็ยังดีใจมากเมื่อได้รู้ว่าเซโกะและก็เซจิจะมาหาพวกเขาแม่ก็เลยตอบกลับเขาไปว่าเธอเองก็รู้สึกดีใจมากเหมือนกันที่วันนี้จะได้ไปหาทุกคนณโรงพยาบาลพ่อนำพาทุกคนขึ้นมาที่ห้องผู้ป่วยรวมซึ่งเตียงของชิเงรุนั้นอยู่ด้านในสุดและเมื่อทุกคนเดินเข้ามาถึงด้านในเซจิที่แอบชำเลืองมองแม่ก็ได้เห็นรอยยิ้มค่อยๆผุดขึ้นมาบนใบหน้านั่นพ่อนั้นก็ร้องทักให้คุณป้าได้รู้ว่าพวกเขามาถึงแล้วจากนั้นก็เลื่อนเปิดม่านออกคุณป้าและก็คุณลุงต่างก็ส่งยิ้มมาให้พวกเขาส่วนชิเงรุก็มีสีหน้าดีมากขึ้นไม่ต่างจากเซจิในตอนนี้เลยแต่เมื่อป้าน่ะได้ก้มลงไปบอกชิเงรุว่าครอบครัวของเซจิน่ะมาเยี่ยมแววตาที่หรี่ปรือของเขาน่ะก็กลับมาเบิกโพลงขึ้นทันทียิ่งครั้นเซโกะแม่ของเซจิน่ะได้ทักเขาว่าดีใจด้วยที่เริ่มรู้สึกตัวมากขึ้นนั่นยิ่งกลับทำให้เขาเริ่มมีการตอบสนองที่รุนแรงมากขึ้นเขาจ้องมองตาเขม็งมาที่เซโกะก่อนจะค่อยๆหลับตาลงจนกลายเป็นการขมวดคิ้วซึ่งทุกคนน่ะต่างก็จ้องมองในพฤติกรรมนี้ของชิเงรุอย่างตั้งใจและไม่นานชิเงรุน่ะก็พูดว่าผีเสื้อซึ่งทุกคนนั้นก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการจะสื่อถึงอะไรกันแน่ และเรื่องราวของเล่มที่ หก ทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆนะครับมีความคิดยังไงกับเล่มนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเล่มต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบเถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง